สบายดี สบายดี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งต่างประเทศ พี่น้อง กะพี่น้อง มื้อนี้กะบ่าวเสริฐก็จะพาพี่พาน้องกินอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ที่เก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กะอย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งหน่ายกันเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งนั่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวเสริฐจะพาพี่น้องกินซั่วข้าวปุ้น ซั่วหรือว่ายำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเว้าคำหยาบก็ได้ พี่น้องนี่ ซั่วข้าวปุ้นใส่ถั่วงอก ถั่วงอกพี่น้อง กะบ่มีหยังพี่น้อง ใส่แต่ปลาแดก แป้งนัว นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เครื่องบ่ครบพี่น้อง มาพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ผิดพลาดคลิปของบ่าวเสริฐด้วยเนาะ พี่น้อง บัดนี้กินเลยได้บัดนี้นะ เว้าหลาย เดี๋ยวบ่อิ่ม กินผู้เดียวเอ้ย เฮ็ดบักหลาย โอ้ย บักหลายเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินนำกัน บ่าวเสริฐก็สิห่อได้บาดนี้พี่น้อง ห่อ นี่ คล้ายๆ กินเมี่ยง นี่ มา โอ้ย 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 โอ้โห ห่อก็บ่คือพี่น้อง เฮ็ดก็บ่คือ แซ่บพี่น้อง บ่ค่อยว่างงานพี่น้องเอ้ย ไปตลาดก็ไปบ่ได้พี่น้อง ช่วงนี้ก็จะปีใหม่แล้ว ใกล้จะปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็งานเพิ่นเยอะ งานหลายพี่น้อง ขนาดจะไปตลาดยังบ่มีเวลาไปเลย ก็ดีแหละ มีงานให้เฮ็ดอยู่เนาะ พี่น้องเนาะ วันอาทิตย์ก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ โอ้ย พี่น้อง ดีใจบ่าวเสริฐได้เฮ็ดเวียก ได้เฮ็ดวันอาทิตย์ ต้องขยัน ต้องดุ ต้องหมั่น อยู่ไสก็บ่อดตาย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าขี้เกียจ อยู่ไสก็บ่ฮับ เขาบ่เอาเฮา ตั้งใจเฮ็ดเวียก หรือว่าพี่น้องฝั่งบ้าน ถ้าคิดจะลงมากรุงเทพฯ มาทำงานอยู่เมืองไทย ก็ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเด้อพี่น้องเด้อ ขี้เกียจอยู่ไสก็บ่ได้ เฮามาทำงาน ข้ามน้ำข้ามทะเลพุ้นนะ เพื่อสิข้ามได้ เพื่อสิเฮ็ดบัตรได้ ก็ตั้งใจเฮ็ดงานเฮ็ดการ ถ้าผู้ใดสิลงมา ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย เช่นใดซะ บ่าวเสริฐกะกินไปนำ แนะนำไปนำพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากคิดว่าจะมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย ทำงานอยู่ประเทศไทย แบบบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เฮาก็ตั้งใจหาเงิน ตั้งใจทำงานกำการ ทำการ บางคนก็อาจจะบ่คิด บ่คือเฮาได้พี่น้องเอ้ย คิดว่า โอ้ ได้ลงกรุงเทพฯแล้ว สบาย สบายที่ไหนพี่น้อง ไม่เคยสบายเลย สิ้นเดือนก็ไปต่อบัตร นี่แหละพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีบัตร ถ้าเฮาบ่มีบัตรแรงงาน ถ้ามีบัตรแรงงาน มีบัตรแรงงานคืออยากเฮ็ดบัตรแรงงานบ่ ถ้าเฮาบ่ขยัน นายจ้างเพิ่นต้องเบิ่งเฮาได้ เบิ่งคนทำงาน เบิ่งลูกจ้างทำงาน เบิ่งลูกน้องทำงาน คนนี้เป็นตาทำบัตรให้บ่ คนนี้เป็นตายื่นเรื่องเอกสารให้บ่ เขาเบิ่งเลย เพิ่นดู เพิ่นรู้เลยว่าเฮาทำงานบ่เป็น ทำงานหรือบ่ทำงาน เพิ่นฮู้หมด นี่แหละพี่น้อง ถ้าคิดว่ามาทำงานเมืองไทย ต้องขยัน ต้องทำงานให้เขาเบิ่ง ให้เพิ่นเห็น ว่าเฮาขยันจริงหรือเปล่า นี่แหละ ขนาดบ่าวเสริฐอยู่มานี่ 10 กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่โรงงานโตนี้ เฮาบ่คิดอยากออกไปไสเลย บ่คิดอยากไปไสเลย ผู้ใดอยากคิดออกจากโรงงานเนี่ย คนนั้นแหละคนไม่ดี ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัย ตอนนี้บ่าวเสริฐกินก่อน <laughs> เดี๋ยวบ่อิ่ม เถ้าแก่บ่าวเสริฐดีที่สุดแล้ว หาที่ไหนไม่มีแล้ว ดีจริงๆ ไม่เคยด่า ไม่เคยว่าจักคำ อันนี้บ่ได้อันนั้นนะ เรื่องจริง โอ้ ลมมา เฮาบ่เคยทำให้เพิ่นอันนั้น ทำความดี โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่หมดซ้ำ กินผู้เดียวพี่น้อง พี่น้องบ่มากินนำ บ่หมดซ้ำ เฮ็ดเพื่อพี่น้องเด้นี่ เสียงหยังวะ เฮ็ดหลายโพด บ่เป็นหยัง ตอนแลงกินใหม่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย คำที่บ่าวเสริฐแนะนำ ถ้าคิดอยากมากรุงเทพนะพี่น้อง ต้องหางานให้ได้ก่อน บ่มีงานคือเก่า ลงมาก็ได้ ยากพี่ยากน้อง ยากอ้ายยากเอื้อย ยากป้ายากลุง ถ้ามีป้ามีลุงอยู่กรุงเทพก็ ช่าง หัวหน้ามาแล้ว อ่ะ โอเคพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะขอลาพี่ลาน้องไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง กะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง